ร้านแคนนาบิส แคนนาบิส แคนนาบิส เย็นตาโฟหม้อไฟ เย็นตาโฟหม้อไฟจ้า มากินได้เลยจ้า หม้อละ 100 หม้อละ 100 เย็นตาโฟหม้อไฟ เย็นตาโฟหม้อไฟนะจ๊ะ อันนี้ลูกชิ้นกุ้งนะจ๊ะ อันนี้เต้าหู้ เย็นตาโฟหม้อไฟ เย็นตาโฟหม้อไฟจ้า หม้อละ 100 หม้อละ 100 จ้า แต่ตอนนี้นั่งกินไม่ได้นะจ๊ะ ตามมาตรการของรัฐจ้า ซื้อไปกินที่บ้าน ซื้อไปกินที่บ้านหรือสั่งเดลิเวอรี่นะจ๊ะ ค่ารถคิดตามระยะทาง หม้อละ 100 เย็นตาโฟหม้อไฟ เย็นตาโฟหม้อไฟ เย็นตาโฟหม้อไฟจ้า หม้อละ 100 บาท สุกัญญามากินจ้ะลูกรัก สุกัญญา นายกรมากินเร็ว ยืนว่าวมากินเร็ว ยืนว่าวลูกรัก ยืนว่าวที่กลางนามาแดกเร็ว อริสามาแดกเร็ว มาแดกเร็ว มาแดกเร็ว ร้านแคนนาบิส แคนนาบิสอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก 1 ไปใบหยก 2 บ้านเลขที่ 120/112 เป็นตึกแถว 1 คูหานะจ๊ะ เปิดขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เปิดขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เที่ยงถึง 6 โมงเย็นจ้า นายกร กูไม่ยุ่งการเมือง กูเล่าข่าวอย่างเดียวนายกร การเมืองกูไม่ยุ่งค่ะ สุกัญญาบารมีมากินเลย โทรมาสั่งได้เลย 0816304622 หรือ LINE @leena.gang LINE me at leena.gang @leena.gang @leena.gang LINE me at ค่ะ กินให้คุณผู้ชมดู ลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้งกับเต้าหู้ เต้าหู้ฉันบอกตากล้องบอกว่าต้องทอดให้มันกรอบๆ มันถึงจะอร่อยเย็นตาโฟอ่ะ แต่วันนี้ฉันจะไม่ใส่พริกนะคะคุณผู้ชม ฉันจะกินแบบไม่ใส่พริกให้คุณดูบ้าง คุณจะได้เห็นเนื้อหนังของเย็นตาโฟ จะกินเลยค่ะ มันห่างไปหน่อย กินไม่สะดวก มากินเลยจ้า ไม่ใส่พริกกินไม่ได้ ต้องใส่ ไม่ใส่มันกินไม่ได้ เดี๋ยวกินลูกชิ้นกุ้งก่อน ลูกชิ้นกุ้งจ้ะ ลูกชิ้นกุ้งอร่อย เขาโทรมาวะ ฮัลโหล ค่ะ ไลฟ์สดอยู่ไม่ทำค่ะ ไม่ว่าง ใส่พริก ให้คุณผู้ชมดู <laughs> ใส่พริกขนาดนี้เลยอ่ะ ดูเด้ โอ้โห <laughs> ดูแม่ใส่พริกเนี่ย นี่ จริงๆไม่ต้องเป็นน้ำส้มพริกตำนะ แต่ว่ามันเอานี่ขึ้นมาก็หยวนๆนะใส่ไปก่อน ดูเด้คุณผู้ชมดูเด้ ใส่น้ำตาล เขาไม่ได้เป็นโรคจิตหรอก เขามันจะจ้างแม่ไปเป็นทนายความแม่บอกแม่ไม่ได้ทำมันแก่แล้วทำไม่ไหวแล้ว อายุ62แล้วทำไหวที่ไหนหรอ ปีนี้เรา62แล้ว เราทำไม่ไหวแล้ว <laughs> ให้คุณผู้ชมดูแซ่บเห็นไหมใครอยากกินโทรมาสั่งได้เลยนะจ๊ะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 เป็นตึกแถวหนุ่มคูหาจ้าสั่ง Delivery ก็ได้ชุดละ100ชุดละ100จ้า ชุดละ100 บาทชุดละ100 บาทนะจ๊ะ แดกได้สิทำไมจะแดกไม่ได้ แดกได้นี่ไงแม่จะแดกให้ดู เมื่อกี้แม่ไม่ได้ใส่พริกไง ไม่ใส่พริก ใส่พริกจะแดกให้ดู ชอบกินลูกชิ้นกุ้ง อันนี้ลูกชิ้นกุ้งค่ะ อร่อย มันได้ นี่ชมมากินด้วยกัน นี่ชม นี่ชม กินได้ อร่อย ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมาก เยี่ยม อร่อยที่สุดในโลก